เออ
ที่รักหนูขอเงินเพิ่ม10,000สิจะไปซื้อรองเท้าไว้
นี่ที่รัก พี่โอนตังค์ให้หนูตั้ง 5,000 แล้วนะยังไม่พออีกเหรอรองเท้าอะไรตั้ง10,000อะ นี่หนูรู้ปะ เงิน10,000อะกว่าพี่จะหามาได้เนี่ยลำบากมากเลยนะหนูช่วยพี่ใช้ประหยัดหน่อยไม่ได้เหรอ โอเคตัดปัญหาไปเลยกันงั้นเอางี้เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้หนู30,000โอเคปะ
ดีค่ะ
โอนไปละ
ขอบคุณค่ะงั้นหนูไปก่อนนะ
ไอ้ไฟ เงินโบนัสเพิ่งออก 30,000 มึงให้ระดาหมดเลยเหรอ มึงไม่เก็บไว้ใช้หน่อยวะ
ก็ที่กูทำงานหนักเนี่ยก็เพื่อหาเงินให้ระดาใช้ไง
นี่ไฟ กูจะเตือนอะไรมึงให้นะเว้ย ใช้เงินน่ะมันใช้ง่ายแต่เก็บเงินน่ะเก็บยาก ไอ้30,000ที่มึงให้ระดาไปอ่ะมึงรู้ว่าเมียกูใช้ได้ทั้งปีเลยนะเว้ย แล้วถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้ต่อกูบอกเลยวันหนึ่งระดาใช้เงินจะหมดตัวแน่
แกจะไปรู้อะไรยิ่งเอาเงินไปให้เมียใช้เยอะแค่ไหนเนี่ยอาชีพของฉัน ก็จะยิ่งราบรื่นขึ้นเว้ย ที่รัก เดี๋ยวตอนหนูเข้าไปเนี่ยทำตัวตามสบายได้เลยไม่ต้องเก่งนะ
อืม
นี่ยก วันนี้เป็นโอกาสที่พี่จะได้เลื่อนตำแหน่ง อย่าทำอะไรโง่ๆเข้าใจปะ อ้าวไอ้ไฟ นี่ มึงเองก็ทำงานมาตั้งหลายปีแล้วนะเว้ยควรจะรู้ได้แล้วมาเยี่ยมท่านประธานควรซื้ออะไรมาฝากมึงต้องซื้อเหล้าดีๆมาฝากดิวะนี่มึงซื้ออะไรเนี่ยโคตรไร้สาระเลย สงสัย การเลื่อนขั้นวันนี้เป็นของกูแล้ววะ
อ้าว
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีสวัสดี
โอ้มีโอกาสได้มาเยี่ยมท่านประธานทั้งทีมีของฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ
อ้าวคุณคะนี่ไงคะหนูระดาที่ฉันเล่าให้คุณฟังอะที่เจอที่ร้านเสื้อผ้าไงคะคุณเมื่อ2-3 วันก่อนไงจำได้ไหมคะที่บอกว่าน่ารักมาก
โอ้
ที่แท้ก็พี่พีทนี่เองอ่ะอุ๊ย ไม่ใช่สิต้องเป็นคุณแม่ อ่ะนี่ค่ะคุณแม่หนูซื้อของขวัญมาฝากค่ะ
โอ้
ถึงแม้ว่ามันจะดูราคาถูกไปหน่อยอะแต่ว่าเราสองคนตั้งใจซื้อให้จริงๆนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยลูก
เข้าใจมากนี่เขาเรามา2-3 วันก่อนเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านเสื้อ เขาพูดอุ้ยน่ารักน่ารัก ไอ้พ่อก็ไม่นึกเลยนะว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้
เออนี่คุณคะไปนั่งดีกว่าค่ะเราเมื่อยแล้วยืนนานนะคุณนะไปไปนั่งกันเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆ นี่ไฟเธอนี่ดูแลเมียได้ดีมากเลยนะร้านเสื้อผ้าร้านนั้นไม่ใช่ถูกๆเลยนะ <laughs> แม่น่ะแอบเห็นระดามีบัตรสมาชิกรายปีด้วย
แม่ก็พูดเกินไปครับผู้ชายก็ต้องหาเงินเพื่อให้ผู้หญิงใช้ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องนะครับ <laughs> นิสัยเหมือนพ่อเปียบเลย
ก็ผมตามรอยพ่อไง
ถามจริงเหอะมาด้วยนี่ช่วยอะไรบ้างวะฮะพูดก็ไม่พูดนั่งหน้าบึ้งอยู่นั่นแหละเห็นแล้วโคตรหงุดหงิดเลย ดูเมียไอ้ไฟดิเข้ากับท่านประธานได้ไปปีเป็นคุย ไม่รู้อ่ะถ้ารอบนี้พี่ไม่ได้เลื่อนขั้นพี่จะโทษหนู
โทษหนูแล้วมันมีประโยชน์อะไรขึ้นมา พี่หัดดูพี่ไฟเขาเป็นตัวอย่างบ้างดิเขาหาเงินมาได้เท่าไหร่เขาก็ให้เมียเขาหมด แล้วพี่อะไม่ให้หนูทำงานให้หนูทำแต่งานบ้าน เคยแบ่งเงินมาให้หนูดูแลตัวเองบ้างไหมอะแล้วไอ้ที่บอกให้หนูพูดแทรกอะหนูจะเอาจังหวะไหนไปพูด ขนาดพี่เองยังไม่มีปัญญาพูดแทรกเขาเลย จะมาโทษหนูได้ยังไงอะ
โอ๊ย บ่นอยู่นั่นแหละจะไปไหนก็ไปเลยไป
ที่รัก ขอบคุณนะ ที่หนูยอมมากับพี่วันนี้ แล้วก่อนหน้านี้หนูบังเอิญไปเจอแม่พี่พอดี พ่อพี่ก็เลยใจอ่อนยอมเลื่อนตำแหน่งให้พี่อะ
ใครบอกว่าเรื่องบังเอิญล่ะ หนูตั้งใจไปเจอเลยต่างหาก เดี๋ยวนะ นี่พี่พีทนี่ ปรากฏว่าเป็นแม่ของพี่ไฟเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อราดาค่ะ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะ ก่อนหน้านี้ พ่อพี่เหมือนจะเลื่อนตำแหน่งให้แพทริก พี่ก็คงคิดไว้แล้วอะว่าพี่ไม่มีสิทธิ์อะ หนูเนี่ยเป็นคนนำโชคให้พี่จริงๆเลยขอบคุณนะ
พี่ไฟ สิ่งที่พี่ทำเพื่อบ้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ย ฉันเห็นหมดแล้วนะ วันไหนที่พี่ลำบาก ฉันจะช่วยพี่เอง ไหนไหนหนูก็ทำให้พี่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว งั้นเราไปช้อปปิ้งกันไหม
ไปสิ
กูนี่ซวยจังเลยนะ โปรเจกต์ก็ไม่ได้ โบนัสก็ไม่ได้ แบบนี้โอกาสในการเลื่อนขั้นกูคงหมดหวังแล้ววะ ใครจะเหมือนมึงอะ ชีวิตโคตรราบรื่นเลย โปรเจกต์ก็ได้โบนัสก็มี แถมยังได้เลื่อนขั้นอีก ก็อย่างว่าแหละ มึงมันลูกชายท่านประธานนี่
ฮะ มันไม่เกี่ยวเว้ยแพทริก มึงเคยได้ยินประโยคนี้ปะ คนที่รักภรรยาชีวิตจะรุ่งเรือง ส่วนคนที่ขี้งกกับภรรยา จะไม่มีโชคลาภเงินทองตัวมึงเองอะ ยังปฏิบัติกับภรรยาได้ไม่ดีเลย แล้วแบบเนี้ย ใครมันจะให้เกียรติมึงแล้วก็เห็นค่ามึงวะ
ที่รัก หนูปวดกระเพาะมากเลยอ่ะ พี่จะกลับมาหาหนูไหม
เมียกูป่วยอ่ะงั้นเดี๋ยวกูลากลับบ้านก่อนนะเว้ย
โอ๊ย ไอ้ไฟ ทำไมเมียมึงเรื่องมากงี้วะฮะนี่กูจะบอกให้รอบที่แล้วเมียกูก็ป่วยไข้ขึ้น39กูยังไม่กลับไปหาเลยกลับบ้านไปไม่เห็นเป็นไรเลยมึงหัดโฟกัสงานให้มากกว่านี้หน่อยไฟกูจะบอกให้
จริง
เอ้า ไม่เชื่อไม่เชื่อ
พี่แพท เดี๋ยวพี่โอนเงินเพิ่มให้หนูสัก2,000ได้ไหมอะค่าใช้จ่ายในบ้านมันไม่พอ
อะไรอะหยก ต้นเดือนพี่เพิ่งโอนให้หนู 2,000 เองไม่ใช่หรอทำไมมันหมดแล้ววะ นี่หนูรู้ว่าพี่ทำงานหนักแค่ไหนกว่าจะหาเงินมาได้อะฮะ วันวันขอแต่เงิน
หนูอยู่เฉยๆที่ไหนกัน หนูก็ต้องทำงานบ้านที่พี่มีบ้านสะอาดสะอาดอยู่ทุกวัน มีเสื้อผ้าใส่ไปทำงานดีๆ ไม่ใช่เพราะหนูทำหรอ ลูกก็ต้องเลี้ยงงานบ้านก็ต้องทำ ถ้าให้หนูพูดจริงๆเนี่ยหนูทำงานหนักกว่าพี่ตั้งเยอะนะ
เออโอเคโอเค เดี๋ยวโอนให้อีก1,000จบปะ หนูนี่มีแต่ข้ออ้างมาขอเงินพี่จริงๆเลยนะฮะ ดูสภาพตัวเองด้วยดิเห็นหน้าก็จะอ้วกแล้วเนี่ยหัดดูแลตัวเองวะดิวะ หาเมียใหม่ซะบ้างกูเนี่ย
อย่ารอให้ตัวเองประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยไปดูแลคนที่เรารัก เพราะว่าชีวิตอ่ะ มันต้องขับเคลื่อนด้วยความรักเว้ย ถึงจะประสบความสำเร็จ จำไว้นะเว้ย